ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 30 กันยายน 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเที่ยงวันนี้ สองแข้งส่งสัญญาณขอโอกาสช่วยทีมชาติไทยในครั้งนี้ โดยทีมชาติไทยชุดใหญ่มีภารกิจสำคัญลุยศึก เอเอฟเอฟ ซูซูกิคัพ 2021 ในช่วงปลายปีนี้ และก็อีกหนึ่งรายการใหญ่เอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกที่จะมีการแข่งขันในช่วงกุมภาพันธ์ปีหน้า ซึ่งจำเป็นอย่างมากเลยนะ ที่จะต้องคว้าตั๋วเพื่อเข้าสู่รอบสุดท้ายที่ประเทศจีนเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน โดยการนี้เตรียมจับตาการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทีมชาติไทย ในยุคของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำตอนนี้ได้มีการส่งหนังสือเพื่อเทียบเชิญนักเตะลูกครึ่งไทย ที่ค้าแข่งกับทีมในลีกดังของยุโรป เพื่อจะเข้ามาเป็นแกนหลักให้กับทีมชาติไทย ในอนาคตอันใกล้นี้ แต่ยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะฮะน่าสนใจที่จะช่วยยกระดับศักยภาพของทีมชาติไทย สู่ระดับเอเชียได้อย่างแน่นอน นั่นก็คือเรื่องของนักเตะโอนสัญชาติ ซึ่งตอนนี้มี2นักเตะระดับท็อปของเมืองไทย ที่ส่งสัญญาณแล้วว่าพวกเขาต้องการจะย้ายจะไปเล่นกับทางทีมชาติไทยในครั้งนี้ ซึ่งคนที่หนึ่งก็จะมีเดนิส มูริโลกองหน้าบราซิลตัวเก่งของฉลามชลชลบุรี FC ที่ค้าแข้งในเมืองไทยมาอย่างยาวนาน และเพิ่งจะเหมาคนเดียว 4 ประตูพาทัพฉลามชลบุกไปเอาชนะจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดไปถึง 7-0 เปิดฤดูกาลมาเพียงแค่ 4 เกม เขาคนนี้กดไปแล้วถึง 7 ประตู ขึ้นอันดับ 1 ดาวซันโว เขาพาชลบุรีทะยานขึ้นไปรั้งอันดับ 1 ของตารางคะแนนไทยลีกณขณะนี้ ซึ่งทางเดนิส มูริโลแสดงความต้องการอยากจะเล่นกับทางทีมชาติไทย โดยเขาได้บอกว่าผมอยู่ไทยมาแล้ว 6 ปี ถ้าผมได้มีโอกาสถ้าทีมชาติไทยคิดว่าผมช่วยได้ไหม โอ้โห ผมไม่คิดเยอะเลย ผมไปอย่างแน่นอน และคนที่ 2 ก็จะเป็นวิกเตอร์คาร์โดโซ ปราการหลังจอมแกร่งชาวบราซิล จากทีมแชมป์ไทยลีก BG ปทุม ไม่ใช่แกร่งเฉพาะเกมรับ แต่เขาคนนี้ยังเป็นกองหลังจอมถล่มประตู เป็นกองหลังที่ยิงประตูได้มากที่สุดในศึกไทยลีก เขามีความผูกพันอย่างมากที่เมืองไทย เขาส่งสัญญาณบอกถึงแฟนบอลว่าต้องการจะเล่นกับทางทีมชาติไทยมาณเวลานี้ และเขายังส่งสัญญาณถึงสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยอีกว่า ต้องการให้ดำเนินการเรื่องโอนสัญชาติอย่างจริงจัง ใครรับผิดชอบเรื่องนี้อยากจะให้ช่วยดำเนินการหน่อย เนื่องด้วยตนรักประเทศไทยมาก ถ้ามันเกิดขึ้นถือเป็นเกียรติที่ตนนั้นจะได้โอนสัญชาติ เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติที่คนทั่วไปหรือว่าทั่วโลกเขาทำกัน แม้กระทั่งญี่ปุ่น พวกเขาก็ทำเช่นเดียวกัน ถึงแม้การโอนสัญชาติฐานะนักกีฬาที่ประเทศไทยจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เจ้าตัวนั้นเชื่อได้เลยว่าจะเกิดขึ้นได้ และจะส่งผลดีต่อทางฟุตบอลไทยอย่างแน่นอน โดยกันนี้ไม่แน่ว่านักเตะ2คนนี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในยุคทีมชาติไทยของทางมาดามแป้งหรือไม่ เพราะเขาทั้งคู่นั้นสามารถยกระดับของทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอนทางนี้ในศึกฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่ผ่านมา จีน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ล้วนแล้วส่งผู้เล่นโอนสัญชาติไปร่วมการแข่งขันทั้งนั้นเลยนะ แม้กระทั่งคาซัคสถานในศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลกปี 2021 ที่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ถึง 7-0 พวกเขาก็มีผู้เล่นโอนสัญชาติถึง 3 คน หากพวกเขาไม่ให้ผู้เล่นโอนสัญชาติรับรองมาว่าทีมชาติไทยก็มีลุ้นถึงรอบ8ทีมเช่นเดียวกัน สิ่งเหล่านี้บ่งบอกเลยว่าเดนิส โมริโล วิกเตอร์ คาโดโซ จะสามารถช่วยยกระดับศักยภาพความแข็งแกร่งของทีมได้อย่างแท้จริงในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิก เชียร์นักเตะไทยโอนสัญชาติกันด้วยนะครับ แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ AFF เปิดเหตุผลสำคัญเลือกสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพเหนือไทยในครั้งนี้ โดยศึกฟุตบอล AF Championship 2021 นะฮะ หรือฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่จะทำการแข่งขันกันระหว่างวันที่ 5 ธันวาคม ถึงวันที่ 1 มกราคมได้ทำการประกาศเลือกสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันทัวร์นาเมนต์สำคัญภูมิภาคอาเซียนในครั้งนี้ ซึ่งก่อนการตัดสินก็จะมี 5 ชาติสำคัญเสนอตัวเป็นเจ้าภาพไม่ว่าจะเป็นกัมพูชา ลาว สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ และก็ไทย แต่เมื่อพิจารณาตามเงื่อนไขด้านต่างๆแล้ว มีเพียงแค่ไทยและก็สิงคโปร์เท่านั้นที่อยู่ในเงื่อนไขในครั้งนี้ โดยการนี้มันก็จะมี 1. ได้รับการสนับสนุนจากการจัดการแข่งขันจากหน่วยงานภาครัฐ 2. การจัดการเรื่องความปลอดภัยและก็สุขภาพ 3. การบริหารการจัดการความเสี่ยงภายในสถานการณ์โควิด -19 และก็ 4 นะครับผมสถานที่จัดการแข่งขัน และก็สิ่งอำนวยความสะดวกในครั้งนี้ และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ประสบการณ์ในการจัดการแข่งขันภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ส่วนสาเหตุสำคัญที่สมาคมฟุตบอลแห่งอาเซียนหรือว่า AFF ตัดสินใจเลือกสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอล AFF Championship 2021 นั้น ทางด้านของเคียฟซาเมตประธาน AFF ชาวกัมพูชา ให้เหตุผลสำคัญมาว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากเห็นนะ โดยที่ประเทศไทยเองก็น่าสนใจในเรื่องของความพร้อม แต่ด้วยความสำคัญเหนือกว่าความพร้อมทุกด้านของเราคือสุขภาพและความปลอดภัยของทุกคนที่เกี่ยวข้อง โดยในท้ายที่สุดแล้วคือการตัดสินใจในการเลือกสิงคโปร์สำหรับฟุตบอล AFF Championship 2021 หรือฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิงคโปร์ใช้3สนามในการทำการแข่งขัน คือสนามกีฬาแห่งชาติ หรือสิงคโปร์ National Stadium ความจุ 55,000 คน สนามที่ 2 ก็จะเป็นสนามกีฬาจารันเบซา ความจุ 6,000 คน ส่วนสนามสุดท้ายจะเป็นสนามกีฬาบิชานสเตเดียม ความจุ 1,254 คน ซึ่งกรุ๊ป A นั้นก็จะประกอบไปด้วยไทย สิงคโปร์ เมียนมา ฟิลิปปินส์ ทีมเพลย์ออฟ บรูไน หรือติมอร์เลสเต้ ส่วนกรุ๊ป B นั้นก็จะมีเวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซีย กัมพูชา และก็ประเทศลาว เป็นว่างานนี้ก็มีอยู่ 5 ข้อด้วยกัน ที่ดูแล้วเนี่ยสิงคโปร์ก็ยังเหนือไทยอยู่นั่นเองครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สะเทือนเอเชีย ทีมเวียดนามหญิงถล่มทีมคู่แข่งยับเยินไป 7-0 โดยงานนี้การแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบคัดเลือก AFC Women Asian Cup นะฮะ กลุ่ม B นัดที่ 2 ทีมชาติเวียดนามพบกับทางทีมชาติทาจิกิสถาน ผลปรากฏว่าทีมชาติเวียดนามถล่มเอาชนะทาจิกิสถานไปถึง 7-0 คว้าชนะ 2 นัดรวดบนเวทีเอเชีย 2 นัด ยิงไปถึง 23 ประตู ซึ่งนั่นส่งผลให้ทีมชาติเวียดนามกลายเป็นทีมอาเซียนทีมล่าสุดที่คว้าตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้าย AFC Women Asia Cup 2022 ที่ประเทศอินเดียได้สำเร็จแล้ว โอ้โห เป็นว่างานนี้นะผมทางเวียดนามนะฮะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริง เล่นได้ขนาดนี้น่ากลัวเช่นกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เอกชัยร่วมยินดีมาโน่คุมทีมชาติไทย ยืนยันเป็นโค้ชที่ไม่เคยยอมแพ้นะ ควันหลงหลังจากที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ทำการประกาศแต่งตั้งมาโน่โพกิ้งเฮดโค้ชชาวบราซิลเข้ามาคุมทัพช้างศึกอย่างเป็นทางการเพื่อจะลุยการแข่งขันฟุตบอล เอเอฟเอฟ ซูซูกิคัพในช่วงปลายปีนี้ ล่าสุดเป็นทางเอกชัยสำเรย์แบ็คขวาทีมโปลิศเทโร FC ที่เคยร่วมงานกับทางมาโน่โพกิ้งตอนอยู่แบงคอกได้ออกมาโพสต์แสดงความยินดีที่มาโน่นั้นได้รับงานคุมทีมชาติไทย โดยเผยมาว่าส่วนตัวแล้วผมชอบมาโน่มากครับเพราะตลอดการคุมทีมมาโน่เป็นโค้ชที่ไม่เคยพูดให้นักเตะนั้นยอมแพ้เลยสักครั้งเดียวเพราะมาโน่พูดไทยไม่ได้นะจ๊ะ ผมเป็นว่างานนี้ไม่รู้เป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่ไม่ดีนะฮะมาโน่ยังพูดไทยไม่ได้เลยแล้วจะไปคุมทีมชาติไทย จะเป็นยังไงอันนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไป เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับอเดบาโยรับฝันคุมทีมชาติไทยแต่ขอพาสุพรรณคว้าแชมป์ก่อนจะได้ไหม โดยกุนซือช้างศึกยุนอาทีลั่นพร้อมคุมทีมชาติไทยหากได้รับโอกาสเพราะหัวใจเป็นคนไทย 100% มั่นใจคุณภาพนักเตะไทยไปบอลโลกได้อย่างแน่นอนแต่ก่อนอื่นเป้าหมายแรกก็คือการพาทางสุพรรณบุรี FC คว้าถ้วยแชมป์มาครองจนได้ หลังจากที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศแต่งตั้งมาโน่โพกิ้งกุนซือลูกครึ่งบราซิลเยอรมันขึ้นกุมบังเฉียนทีมชาติไทยโดยมีเจเด็ดมีลาบและก็หนึ่งฤทัยสัตย์ทองเวียนทำหน้าที่ผู้ช่วยโค้ช โดยการนี้ทีมงานข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับทางอเดบาโยกาเดโบกุนซือชาวไนจีเรียของทางสุพรรณบุรี FC ถึงเรื่องดังกล่าวซึ่งเจ้าตัวนั้นเชื่อมาว่ามาโน่เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับสถานการณ์ในตอนนี้และในอนาคตตนก็สนใจจะรับคุมทีมชาติไทยหากได้รับโอกาสในครั้งนี้ โดยการนี้ต้องยอมรับกันก่อนนะฮะว่ามาโน่นั้นเป็นโค้ชที่รู้จักบอลไทยดีเป็นอย่างมากคนหนึ่ง การเป็นโค้ชทีมชาติทำงานได้ง่ายกว่าโค้ชสโมสรอีกครับ เพราะสามารถเลือกนักเตะดีที่สุดในประเทศไปใช้งานได้เลย แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความใส่ใจ และการทำงานแบบลงรายละเอียด เหมือนกับการสร้างบ้าน ก่อนจะสร้างเราจะต้องออกแบบว่าจะให้บ้านเรานั้นออกมาเป็นแบบไหน ทีมชาติเองก็ต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการเล่นแบบไหน นักเตะที่ติดทีมชาติเองก็คือคนที่มีความสามารถอยู่แล้ว แต่จะทำยังไงให้ใช้ศักยภาพของเขาออกมาได้เต็มที่ ซึ่งมันก็คือการบริหารจัดการที่โค้ชระดับ Pro License ต้องรู้ ผมเองก็มีความฝันว่าอยากจะคุมทีมชาติไทยเหมือนกัน เพราะตัวผมเองก็เป็นคนไทย อยู่เมืองไทยมากว่า 20 ปี ผมรู้จักนักบอลไทยดี ทั้งเรื่องฟุตบอล วัฒนธรรม และก็นิสัยใจคอของแต่ละคน ซึ่งสิ่งนี้โค้ชต่างชาติอาจจะต้องปรับตัวได้ไม่ง่ายนะฮะ โดยผมก็มีความฝันเหมือนคนไทยมาว่าอยากจะให้ทีมชาติไทยได้ไปบอลโลก และผมเห็นว่าเด็กไทยมีความสามารถอยู่ที่จะรวมเป็นความเป็นหนึ่งใจเดียวกันได้หรือไม่ เพื่อจะให้ทุกๆคนนั้นเล่นด้วยกันเป็นทีม เหมือนอย่างที่ปาร์คฮังซอโค้ชของทางทีมชาติเวียดนาม เขาคนนี้กำลังทำอยู่ เขาเลือกคนที่พร้อมที่สุด ฟิตที่สุด เรื่องนักเตะซูเปอร์สตาร์ไม่ใช่เรื่องสำคัญ สำคัญที่ว่านักเตะเล่นได้ตามที่โค้ชต้องการหรือไม่ นะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องว่ากันตามน้ำนะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 30 กันยายน 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ